สวัสดีค่ะ คลิปนี้โมโมกะจะมาสอนเล่น deck Fluffal แบบเข้าใจง่ายที่สุดสำหรับคนที่สนใจ deck นี้ เอาล่ะ เราไปกันเลยค่ะ theme deck Fluffal นั้นเป็น deck ที่มีจุดเด่นคือการใช้ส่วนประกอบฟิวชั่นมากเท่าไหร่ ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น มีเอฟเฟกต์ที่สามารถทำลายการ์ดได้เท่ากับจำนวนส่วนประกอบฟิวชั่น โจมตีได้เท่ากับจำนวนส่วนประกอบฟิวชั่น แบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่สามารถ search หากันเองได้ มีเอฟเฟกต์เร่งจั่ว มีเอฟเฟกต์รีไซเคิลการ์ด เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่ deck ที่ดีควรจะมีค่ะ การ์ดที่โมโมกะจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันเลยก็คือเป็น key card สามใบนี้นะคะ เรามาดูกันไปทีละใบกันเลยค่ะ เริ่มจากใบแรกเลยเป็น Bear มีเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดจากมือไปที่สุสาน เลือกการ์ด Toy vendor เข้ามาเซตในสนามได้เลย Bear ยังมีเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ สามารถสังเวยการ์ดนี้ที่อยู่บนสนามได้ คุณสามารถหยิบการ์ดฟิวชั่นที่อยู่ในสุสานกลับขึ้นมือได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทั้งการ์ด search และการ์ดรีไซเคิลของในใบเดียวกันเลยค่ะ ใบต่อมาเป็นเวทต่อเนื่อง Toy vendor มีเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดจากมือไปที่สุสาน คุณจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบ หลังจากนั้นโชว์การ์ดที่จั่วได้ให้ดู หากเป็น monster Fluffal สามารถเรียก monster ตัวไหนก็ได้จากมือเป็นกรณีพิเศษ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องทิ้งไปที่สุสาน เอฟเฟกต์ที่สองหากการ์ดนี้ถูกส่งไปที่สุสาน คุณสามารถหยิบเอ็ดอิมเซเบอร์หรือ Fluffal monster ตัวไหนก็ได้ จาก deck ขึ้นมือ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจั่วหาทรัพยากร และช่วยให้ deck นี้เรียกแบบพิเศษได้ง่ายขึ้นอีกด้วย การ์ดใบต่อไปก็คือ Wing หากการ์ดนี้อยู่ในสุสานและคุณมี Toy vendor ตั้งอยู่ในสนาม target Fluffal monster หนึ่งใบ แบนออกจากเกมไปพร้อมกับการ์ดใบนี้ หากทำสำเร็จคุณได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ หลังจากนั้นส่งการ์ด Toy vendor ที่ตั้งอยู่ในสนามไปที่สุสาน หากทำสำเร็จคุณได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้จะต่อเนื่องกับการ์ด Toy vendor ที่มีเอฟเฟกต์หาก Toy vendor ถูกส่งไปที่สุสาน จะได้หยิบการ์ดเอ็ดอิมเซเบอร์หรือ Fluffal monster ตัวไหนก็ได้ขึ้นมือ ผลจากการเล่นการ์ด combo ทั้ง สาม ใบนี้คือ คุณได้จั่วการ์ดสองใบ และเลือกการ์ดจาก deck หนึ่งใบ รวมเป็น สาม ใบต่อ turn นะคะ การเล่น combo การ์ดทั้ง สาม ใบนี้ทำให้มีส่วนประกอบฟิวชั่นครบแล้วค่ะ แต่จากประสบการณ์จริงของโมโมกะ ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้เมื่อไหร่ ฝ่ายตรงข้ามถ้ามีการ์ดทำลาย เขาจะทำลายทิ้งเลยนะคะ ใช้ combo นี้ไม่สำเร็จสักเท่าไหร่ เพราะการที่เราได้จั่วการ์ดสองใบ เลือกการ์ดจาก deck อีกหนึ่งใบ มันเป็นอะไรที่เลวร้ายสำหรับฝ่ายตรงข้ามเกินไปค่ะ ฝ่ายตรงข้ามเขาคงไม่ยอมให้ combo นี้สำเร็จง่ายๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะเราสามารถร่าย combo นี้แบบสำเร็จแน่นอน หากเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ก็อย่างว่านะคะ เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เราก็ โอ ที เค ไม่ได้ การ์ดสำคัญยังมีอีกใบนะคะ นั่นก็คือ Cat หากการ์ดนี้ถูกใช้เป็นส่วนประกอบฟิวชั่น คุณสามารถ target การ์ดฟิวชั่นในสุสานกลับขึ้นมือได้เลย เรียกได้ว่าเป็นการ์ดรีไซเคิลการ์ดฟิวชั่นที่ทำให้ deck นี้สามารถฟิวชั่นได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ อีกสองใบที่โมโมกะจะพูดพร้อมกันเลยก็คือ เอฟเฟกต์มันคล้ายๆกันนะคะ นั่นคือ Eight Imp Chain กับ Fluffal นกฮูกเอฟเฟกต์ของนกฮูกก่อนเลย เมื่อการ์ดนี้ถูกเรียกออกมาจากมือไม่ว่ากรณีใดๆ คุณสามารถหยิบการ์ดเวทฟิวชั่นจาก deck ขึ้นมือได้เลย เอฟเฟกต์ที่ สอง จ่าย life point ห้าร้อย สามารถใช้ส่วนประกอบฟิวชั่นในมือ หรือในสนามก็ได้ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียง turn ละครั้ง การ์ดอีกใบที่มีเอฟเฟกต์หยิบการ์ดฟิวชั่นนั่นก็คือ Eight Imp Chain หากการ์ดนี้ถูกส่งไปที่สุสานจะได้หยิบการ์ด Fluffal ฟิวชั่นขึ้นมือทำให้เราฟิวชั่นในสุสานได้อีกด้วย ใบสุดท้ายเป็น Fluffal Dog เมื่อการ์ดนี้ถูกเรียกจากมือไม่ว่ากรณีใดๆ คุณสามารถหยิบการ์ด Eight Imp Saber หรือ Fluffal Monster ใบไหนก็ได้ขึ้นมือ เป็นการ์ด search หาการ์ดที่เราต้องการได้เลยค่ะ เอาล่ะ เรามาดู Extra Deck กันบ้าง มีตัวไหนเก่งๆ ใบแรกที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือ Fluffal Tiger เอฟเฟกต์เมื่อถูกเรียกแบบฟิวชั่น สามารถ target ทำลายการ์ดบนสนามได้ตามจำนวนส่วนประกอบฟิวชั่น เรียกได้ว่าเป็นการ์ดเคลียร์การ์ดบนสนาม ที่เราต้องเรียกเป็นตัวแรกเลยนะคะ ใบที่ สอง เป็น Fluffal Sheep มีเอฟเฟกต์ที่ร้ายกาจมาก หากการ์ดนี้ battle ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเปิดใช้งานเอฟเฟกต์อะไรได้เลย จนกว่าจะจบ damage step ยังไม่หมด หากการ์ดนี้ถูกทำลายแล้วตกไปที่สุสาน สามารถเรียกการ์ดนี้กลับมาจากสุสานได้ พร้อม boost พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก แปดร้อย เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เอาไว้ปิดเอฟเฟกต์ตอนบุกก็ได้ หรือจะเอามาตั้งรับตั้งแต่ turn แรกเลยก็ยังได้ น้องตายยากมากค่ะ ใบที่ สาม เป็น Boss Monster มีเอฟเฟกต์เมื่อถูกเรียกแบบฟิวชั่น สามารถ target Monster Fluffal ฟิวชั่นในสุสานกลับเข้ามาในสนามได้ และยังมีเอฟเฟกต์ boost พลังโจมตี สี่ร้อย ตามจำนวน Fluffal ฟิวชั่นในสนามของคุณ และยังมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มอีก หากคุณใช้ส่วนประกอบฟิวชั่น สาม ตัว หรือมากกว่านั้น การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายจาก battle และเอฟเฟกต์การ์ดอีกด้วย ใบสุดท้ายเป็น Fluffal Wolf มีเอฟเฟกต์ที่สามารถโจมตีได้ตามจำนวนส่วนประกอบฟิวชั่น การ์ดนี้มีหน้าที่สำคัญในการ โอ ที เค ฝ่ายตรงข้ามมาก ๆ ค่ะ skill ที่จะใช้เล่นคู่กับ deck นี้เป็น skill ของอีชิสึ skill นี้ทำให้คุณมองเห็น top deck ของตัวเอง และของฝ่ายตรงข้ามด้วย skill นี้ใช้งานได้จนถึงจบ turn ที่ ห้า ที่เราต้องเล่นคู่กับ skill มอง top deck เพราะว่า เราต้องการใช้เอฟเฟกต์ของ Toy Vendor ให้แม่นยำที่สุด เพื่อใช้ประโยชน์จาก Toy vendor ในการเรียก monster เป็นกรณีพิเศษค่ะ เอาละค่ะ เรามาดู gameplay กันเลยดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ฝ่ายตรงข้ามเล่น theme deck ซินโชคร้ายของเขาที่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เอาล่ะ ตาเราแล้ว เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของ Bear เซต Toy vendor จาก deck เข้ามาในสนามได้เลยค่ะ ฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดทำลายพอดี ฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องการให้เราจั่วการ์ดไปมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ของ Toy vendor เมื่อตกไปที่สุสานก็ทำงานอยู่ดีนะคะ ได้หยิบการ์ด Age Imp Saber หรือ Fluffal Monster จาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ โมโมกะเลือก Fluffal Dog มาช่วยค้นหาส่วนประกอบสำคัญอย่าง Age Imp Saber ขึ้นมือ เพื่อจะได้ฟิวชั่นเป็นไทเกอร์มาทำลายการ์ดในสนามค่ะ ต่อไปก็ฟิวชั่นเป็น Boss Monster โดยใช้ Fifer Monster เป็นส่วนประกอบ และการ์ด เอ Imp หรือ Fluffal ใบไหนก็ได้ เพื่อ boost พลังโจมตีให้สูงกว่าฝ่ายตรงข้ามให้ได้ค่ะ หลังจากนั้นใช้การ์ดเวท Fifer Fusion ฟิวชั่นในสุสานเรียกเป็น Fifer Sheep เอาไว้ปิดเอฟเฟกต์การ์ดของฝ่ายตรงข้ามค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีเริ่มก่อนกันบ้างนะคะ เรียก Fluffal Dog ออกมา เอฟเฟกต์ของ Dog ทำงาน หยิบ Fluffal Bear ขึ้นมือ เพื่อใช้เอฟเฟกต์ของ Bear เซต Toy Vendor จาก deck เข้ามาในสนามได้เลยค่ะ เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของ Toy Vendor ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ หากเป็น monster Fluffal สามารถเรียกเป็นกรณีพิเศษได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันแม่นยำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้ skill มองเห็น top deck นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นใช้งานเอฟเฟกต์ของ Wing ที่อยู่ในสุสาน ทิ้ง Toy Vendor ไปที่สุสานด้วย จะได้เร่งจั่วการ์ดขึ้นมือ เราต้องการส่วนประกอบฟิวชั่นมากกว่านี้ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ส่วนประกอบฟิวชั่นครบแล้วนะคะ ฟิวชั่นเป็นน้องแกะออกมาก่อนเลยค่ะ น้องตายยากมาก ทำให้เรามีโอกาสรอดนะคะ หลังจากนั้นฟิวชั่นเป็น Boss Monster โดยใช้ส่วนประกอบสามตัว จะได้ไม่ถูกทำลายจาก battle และเอฟเฟกต์ของการ์ดนะคะ โมโมกะใช้ Fifer Fusion ฟิวชั่นในสุสานมาหลอกฝ่ายตรงข้ามก่อนนะคะ ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดเวทแบนการ์ดของเราออกไปจากเกมก่อน หลังจากนั้นฟิวชั่นที่เราจะเรียกจริงๆนั่นก็คือไทเกอร์มาทำลายการ์ดในสนามค่ะ เอาล่ะ ทุกคนน่าจะพอเข้าใจวิธีเล่นของ deck นี้แล้วนะคะ ค่อนข้างมีวิธีเล่นซ้ำไปซ้ำมา combo หลักก็จะอยู่ที่การ์ดสามใบที่มีเอฟเฟกต์เร่งจั่วที่โมโมกะสอนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ส่วนเราขาดการ์ดใบไหน ก็จะมีเอฟเฟกต์ค้นหาการ์ดที่เราขาดได้อยู่ดีค่ะ เวลาที่เล่น turn แรกโมโมกะก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ คือเรียกน้องแกะออกมากันไว้ก่อน แล้วก็ยืนมนพลังสูงเอาไว้ค่ะ อันนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้นะคะว่าน้องแกะสามารถปิดเอฟเฟกต์ได้ ก็เลยเล่นแบบนี้โมโมกะเรียก Wolf ออกมาเลยค่ะ โจมตีได้ตามจำนวนส่วนประกอบฟิวชั่น เรามีทั้งปิดเอฟเฟกต์แล้วก็โจมตีรัวๆแบบนี้ ปิดเกมได้สบายมากค่ะ ตอนนี้โมโมกะก็สอนวิธีเล่นไปหมดแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากดู gameplay อีกโมโมกะจะปักตัว i ไว้ให้ ทุกคนก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ จะเป็น gameplay ล้วนเลย ไม่มีเสียงโมโมกะมาแวดๆแล้ว เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า จะเป็นคลิปอะไรเอาไว้เจอกันค่ะ